ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ที่พามาเฮ็ด คั่วไข่ครับคั่วไข่บ้านๆบ้านเฮานี่ล่ะวัตถุดิบก็มีไข่ครับ ไข่ห้าหน่วยครับ ผัก ต้นหอม ผักอีตูภาษาไทยกับแมงลักล่ะครับ หอมเปรย์ ซี่ลาว ซี่ไทย พริกลูกโดด เครื่องปรุงก็มีน้ำปลาผงชูรส ผงปรุงรสพริกไทยครับไปไปเบิ่งกันครับ ก็จุดไฟเตาแก๊สเอาน้ำลงเลยครับ รอให้น้ำเดือดนะครับจังเอาไข่ลงครับ พอน้ำเดือดเอาไข่ลงไปเลยพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับ ใส่หอมหัวแดงลงไปเลย เพิ่มแก๊สจักหน่อยครับ คนจักหน่อยเลยพี่น้อง คนมันจักหน่อย คนเลย นี่คือคั่วไข่ น้ำน้อย ใส่น้ำลงไปอีก ที่นี่มาปรุงเลยครับ ปลาลงไป ผงปรุงรส ขาดบ่ได้ ของแซ่บบ้านเฮา หอมแล้วซ้ำนี่ก็หอมแล้วขนาดยังบ่ใส่ผักเลยพี่น้อง ผักที่เราเตรียมไว้นี่เอาใส่ลงไปเลยครับ ผักชีลงไปชีกินชีลาว หอมเปรย์ลงไป ต้นหอมลงไป ผักอีตูลงไป ลูกโดดลงไป เบาไฟหน่อยครับ คนครับอันนี้ โอ้ยหอมครับพี่น้อง นี่ไข่ ขั่วของแท้สูตรสูตรบ้านเฮา ไก่สุกแล้วใส่ปลาแดกลงไปจักหน่อยพี่น้อง เพื่อความหอม คนจักหน่อยให้เข้ากัน สุกล่ะซ้ำนี่ก็สุกล่ะเป็นตากินบ่โอ้ยหอมครับกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ อ่ะบัดนี้สิชิมได้บัดนี้ โอ้ยพอดีเลยพี่น้อง นะสิจัดจานให้เบิ่ง เนี่ยพี่น้อง โอ้ยหอมห่วยๆครับผักบ้านเฮาหอมเด้ หน้าตามันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ จั่งใดก็ ขอบคุณทุกคนให้การรับชม ฝากช่องด้วยนะครับฮักนะชัดเจนฮักนะชัดเจนเพื่อเป็นแรงและกำลังใจในการในคลิปต่อไป มามามากินข้าวเช้านำกัน ข้าวเหนียวจ้ำเนาะโอ้ยพี่น้องมา ขอบคุณครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม